ดวงความรักแบบสุ่มนะจ๊ะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะประจำเดือนธันวาคม 2568 คราวนี้เป็นของคนโสดเนาะลืมบอกคนโสดเนาะ ก็ท่านได้ไพ่เนาะ The Star Page of Cups Six of Wands เฮ้ยสามอันนี้ขึ้นมาก็คือดีดูดีเนาะ ความรักของคนโสดช่วงนี้ก็คือคุณนะกำลังฟื้นตัว เพราะว่าไพ่ The Star คือการเยียวยาหัวใจแล้วคุณก็จะมาเปิดใจแล้วก็คุณมีเสน่ห์มาก เอ้ย Page of Cups เนาะ ก็คือบ่งบอกว่าจะมีคนใหม่เข้ามาเนาะแล้วก็จะแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะแล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นอายุน้อยกว่าก็จะอาจจะเป็นคนในวงการเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูกันไว้เนาะ สำหรับ6ไม้เท้าSix of Wands แสดงว่าโอกาสอะในการพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยจะมีโอกาสในการพัฒนาได้ดีเนาะอีกฝ่ายจะมองคุณในแง่ดีมากขึ้นด้วยนะ คุณอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่า รอบนี้อาจจะเป็นรักที่บริสุทธิ์แล้วก็สดใสก็ได้เอ้ย ยินดีด้วยค่ะชาวคนโสดเนาะชาวโสดเนาะ